วันทองทุบพ่อใหญ่ทรัมป์จัดเต็มกล่าวสวัสดีนักลงทุนและเพื่อนๆสมาชิกชาว uhas ทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมภูมิภูมิธรรมนะครับผมกับรายการวางแผนเทรดทองคำนั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กันยายนแล้วนะครับและก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของรายการฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน uhas ทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับทิศทางทองคำในเช้าวันพฤหัสแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่ผ่านเข้ามาดูคลิปตอนนี้อยากจะให้จำตัวเลขกันแม่นๆสักนิดนึงนะครับผมที่อัดอยู่ตอนนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาทองคำเนี่ยได้มีการวิ่งอยู่ในกรอบ สามสิบ เหรียญนะครับผมจากระดับราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไปจนถึงราคา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับผมไม่ไปไหนเลยนะทั้งวันเนี่ยก่อนที่จะมีการแรงเทขายเนี่ยพากดดันทองคำปรับตัวลงมาอีกทีนึงในช่วงตอนดึกหรือคือช่วง New York Session นั่นเองนะครับจนราคาเนี่ยลงมาทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ระดับราคาประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งถ้าหากว่านับจากวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนี่นับเป็นครั้งแรกในรอบ สาม วันเลยนะครับผมที่ราคามีการปิดออกมาในแดนลบนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเทขายของทองคำแสดงให้เห็นถึงความกังวลของนักลงทุนทั่วโลกจากภาพรวมเศรษฐกิจและยังคงรอคอยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างตัวของ Final จี ดี พี และตัวของ Core พี ซี อี ที่จะประกาศออกมาในสัปดาห์นี้นะครับผมแล้ววันนี้ทำยังไงกันได้บ้างเริ่มจากอัปเดตข่าวในวันนี้ก่อนเลยนะครับผมโลกเนี่ยเริ่มกลับมาสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมหลังจากที่ทางของประธานาธิบดีสหรัฐคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาได้ออกมาแสดงท่าทีใหม่ต่อทางของสงครามรัสเซียกับทางของยูเครนอีกครั้งหนึ่งโดยใจความหลักๆเนี่ยเขาระบุเอาไว้ว่าด้วยการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปและกองกำลังทหารนาโตเนี่ยเราอะอยู่ในสถานะที่จะต่อสู้และชนะกับทางของรัสเซียได้ซึ่งยูเครนมีโอกาสที่จะยึดดินแดนที่รัสเซียครอบครองไปกลับคืนมาในรูปแบบเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและยังกล่าวเสริมอีกด้วยว่ารัสเซียกำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจจากสงครามและมองรัสเซียว่าเป็นเพียงแค่เสือกระดาษเท่านั้นเองก็คือจะมองว่าแบบว่าอาจจะดูแข็งแกร่ง ที่ภายนอกแต่ภายในดูอ่อนแอนะครับผมโดยทางของประธานาธิบดียูเครนวโลดิมีร์เซเลนสกี้เขาได้มีการกล่าวขอบคุณผ่านแอป X ในขณะที่ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยโฆษกเครมลินคุณเดมิทรีเพสคอฟเขามีการกล่าวไว้ว่าคุณปูตินเนี่ยเขาให้คุณค่ามากนะกับความตั้งใจของคุณทรัมป์ที่จะช่วยยุติสงครามครั้งนี้แต่เขาก็ไม่เห็นด้วยนะกับการที่ทางของคุณทรัมป์เรียกรัสเซียว่าเป็นเพียงแค่เสือกระดาษเท่านั้นเองก็ถือว่าเหตุการณ์ในตัวของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่นอกเหนือจากตัวของพวกข่าวสงครามแล้วเนี่ยก็จะยังคงมีเรื่องตัวของพวกข่าวภาคเศรษฐกิจด้วยนะครับผมที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างตัวของทองคำในตอนนี้เนี่ยยังคงได้รับแรงหนุนจากคำพูดของประธานธนาคารกลางสหรัฐอย่างทางของคุณเจอโรมพาวเวลอยู่นะครับที่ยังคงระมัดระวังต่อการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมในขณะที่นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงรอคอยการประกาศดัชนี พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดเขาให้ความสำคัญที่สุดในช่วงที่จะออกมาในวันศุกร์นี้นะครับผมเพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งตลาดเนี่ยเขาประเมินกันเอาไว้ว่าทางของเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มอีกประมาณสองครั้งหรือประมาณครั้งละประมาณ ศูนย์จุด สองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมและทางของเดือนธันวาคมตามลำดับนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์อาวุโสจาก Active Trade คุณริคาโดเนี่ยเขาได้มีการแสดงความเห็นเพิ่มเติมเอาไว้ว่าภายใต้ความปั่นป่วนของทางเหตุการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ สงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนเนี่ยมันจะหนุนความต้องการในเรื่องตัวของทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยให้เพิ่มมากขึ้น ร่วมกับความคาดหวังว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยและผ่อนคลายนโยบายทางการเงินมากขึ้นนะครับผม โดยที่ทองคำเนี่ยถ้าหากว่ายืนเหนือตัวของ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้เนี่ยในระยะสั้นนะภาพรวมระยะยาวอาจจะสามารถขึ้นไปทดสอบแนวต้านใหม่ที่ระดับราคา สามพันเก้าร้อย เลยก็ได้นะครับ ในขณะที่ทางของข่าวกล่องแดง Forex Factory ที่เราต้องให้ความสำคัญเนี่ยอย่างของวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักๆ คือตัวของ Final จี ดี พี นั่นเองครับ แล้วก็น้องเล็กของเราอย่าง Unemployment Claim นะครับผม ซึ่งจะมาตอนช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ สามารถมาตามแผนเทรดทองกันในตอนคืนนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องจับตาดูวันนี้นะครับว่าในช่วงข่าวเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไง และทองคำจะได้รับการตอบรับในเชิงบวกอย่างต่อเนื่องอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยากจะให้มองแบบนี้ก่อนนะครับผมวันนี้เปิดตลาดเนี่ยมาที่ระดับราคา สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะครับผมต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เลยที่เขามีการปรับตัวลงมาที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ซึ่งภาพรวมตัวของตลาดเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเทรนหลักขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าจะมีการชะลอตัวลงมาบ้างเล็กน้อยก็ตาม ก็เลยทำให้ตอนนี้ถ้าหากว่าเรามองในกรอบใหญ่เราจะมองเห็นตัวของกรอบราคาประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า เลยก็ได้นะครับผมและถึงแม้ว่าตัวของทองคำเนี่ยจะถูกกดดันลงมาบ้างในช่วงคืนวันนี้ก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเทียบกับภาพรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การปรับตัวลงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับและสำหรับฝั่งของขา B เนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาในช่วงเช้าและช่วงบ่ายก็คือตัวของ Asia Session และ London Session เนี่ยก็คือต้องดูว่าเขาจะสามารถดันราคาทองคำเนี่ยให้กลับขึ้นมายืนเหนือตัวของราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับผมเพราะถ้าหากว่าเขาเคลียร์โจทย์ของตัวเองเนี่ยถ้าเขาเคลียร์ได้แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปที่ระดับราคา สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ได้เลยนะครับแต่ในกรณีที่เขาไม่สามารถยืนเหนือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้ได้เนี่ยก็จะกลายเป็นหน้าหลักของหน้า S ทันทีเลยนะฝั่งของขา S จะกลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าหากว่าสังเกตกันดูดีๆในช่วงประมาณ เจ็ดแปด โมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการพยายามขึ้นมาที่ test ระดับราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เรียบร้อยแล้วแต่กลับไม่ผ่านนะครับผมและมีแรงเทขายอย่างรุนแรงเข้ามาซึ่งไม่แน่ว่าจริงๆแล้วไอ้ภาพรวมตอนนี้ตลาดอาจจะกำลังรอคอยตัวเลขเศรษฐกิจในตัวของ สอง วันที่จะถึงนี้อย่างตัวของ Final จี ดี พี คืนนี้และตัวของ Core พี ซี อี ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็เลยทำให้ว่าถึงแม้ว่าจะมีแรงเทขายโผล่เข้ามาแต่ฝั่งหน้า B ก็ยังคงได้เปรียบในเทรนหลักของเขาอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า และ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้นะครับผมระมัดระวังกันด้วยนะครับผมทุกคนสำหรับตลาดขาขึ้นแบบนี้หน้า buy ยังคงได้เปรียบนะครับผมเน้นเทรดกันแบบ defensive นะครับผมป้องกันความเสี่ยงเป็นหลักและนี่คือแผนเทรดทองคำสำหรับวันนี้นะครับผม ที พี Stop Loss ต้องชัดเจนนะครับผมและสำหรับเพื่อนๆท่านใดมีคอมเมนต์เพิ่มเติมสามารถร่วมพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมภูมิภูมิธรรมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ได้ในทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผม สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด